ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่ ยี่สิบสาม ผู้มีพรสวรรค์ขั้นสูงกับขบวนรบทุบพันครั้งฝึกร้อยครา นี่ยังไม่ใช่ถ้ำเก้าปีศาจอีกหรือเจียงหลีเกิดความสงสัย ไม่ว่าจะเป็นหมาหยวนจะหยาหรือลู่จ้านล้วนแต่บอกแก่นางว่านี่คือถ้ำปีศาจทั้งเก้าแต่ทำไมเด็กพวกนี้มองนางเหมือนคนโง่แบบนี้ ก็จริงอยู่ว่าที่นี่คือถ้ำเก้าปีศาจแต่ถ้ำเก้าปีศาจไม่ได้มีแต่ที่นี่เซียวเซียวยกมือขึ้นชี้ไปทางกลุ่มคนที่กำลังกลั้นขำเจียงหลีกระพริบตานางมองออกว่าเซียวเซียวถือว่าเชื่อถือได้ในหมู่คนเหล่านี้ คำพูดนี้มีความหมายว่าอย่างไรกันคำพูดของเซียวเซียวทำให้นางเกิดความประหลาดใจแต่ก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะจากไป เซียวเซียวก้าวไปข้างหน้าสองก้าวเดินมาใกล้เจียงหลีถ้ำเก้าปีศาจแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งเป็นที่ฝึกฝนสำหรับผู้อารักขาทั่วไปอีกส่วนก็คือที่นี่พูดอย่างไม่อ้อมค้อมที่นี่ก็คือสถานที่คัดเลือกผู้อารักขาประจำตัวของตระกูลลู่และยังเป็นดินแดนแห่งความตายถ้าไม่สามารถออกจากวงนี้ได้ภายในสามครั้งก็จะถูกคัดออกคนที่ตายก็ตายฟรีส่วนคนที่รอดก็ไปฝึกต่อที่ค่ายทหาร เจียงหลีเข้าใจในทันใด ที่แท้นี่ยังไม่ได้เป็นการฝึกฝนที่แท้จริงแต่เป็นการคัดเลือกต่างหาก ค่าตอบแทนของผู้อารักขาทั่วไปนั้นเทียบไม่ได้เลยกับผู้อารักขาประจำตระกูลยิ่งไปกว่านั้นยังห่างชั้นกันราวฟ้ากับดินแต่ว่าภารกิจที่ผู้อารักขาประจำตระกูลได้รับก็จะยากกว่ามากเช่นกันแต่โอกาสก็มากกว่าถ้าหากรอดถึงสิบปีก็จะรับตำแหน่งพิเศษในตระกูลลู่แม้กระทั่งได้ใช้แซ่ลู่เพื่อเป็นหลักประกันเซียวเซียวอธิบายเพิ่มอีกขั้นว่ากันว่าผู้บัญชาการลู่จ้านก็เป็นอดีตผู้อารักขาประจำตระกูลและเป็นผู้อารักขาประจำตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุด เจียงหลีเหมือนมีแสงสว่างว่าผ่านดวงตาคำพูดนี้ของเซียวเซียวแสดงออกถึงข้อความที่สำคัญมากมายและเป็นการอธิบายทางอ้อมทำให้รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงให้ความสำคัญกับการคัดเลือกถึงเพียงนี้ แต่ว่าสิ่งที่นางประหลาดใจมากที่สุดคือลู่จ้านมีลมปราณเช่นไรและเขามีเนตรญาณทั้งหมดกี่ดวง ถึงแม้พวกเจ้าจะชนะแล้วแต่ว่าสิทธิ์มันมีเพียงสิทธิ์เดียวสามครั้งก็ได้เข้าแค่สามคนแต่พวกเจ้ามีถึงเจ็ดเจียงหลีกล่าวด้วยความสงสัย เด็กหนุ่มเหล่านี้ได้แต่มองหน้ากันไปมา สุดท้ายเซียวเซียวก็ได้พูดขึ้นมาพวกเรารู้อยู่แก่ใจและเข้าใจโอกาสสามครั้งแต่พวกเราขอแค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว ใช่แล้วพี่เซียวเป็นตัวแทนของพวกเรามีพรสวรรค์เหนือสุดแถมเฉลียวฉลาดพวกเราแค่คอยส่งเขาไปให้ถึงฝั่งขอเพียงแค่เขาสามารถรอดออกมาได้ก็จะปฏิบัติต่อพวกเราเป็นอย่างดี ถูกแล้วพี่เซียวจะดูแลพวกเรา แม่สาวคนนี้เจ้าเป็นเด็กใหม่ครั้งแรกก็ถือซะว่าเป็นการเก็บประสบการณ์แล้วจะมาแย่งชิงกับพวกเราทำไมเล่าภายภาคหน้าเจ้ายังเหลือโอกาสอีกตั้งสองครั้งแต่วันนี้กลับเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของพวกเราแล้ว เด็กหนุ่มเหล่านี้แย่งกันพูดไปมา ดูจากลักษณะแล้วพวกเขาตั้งใจว่าถ้าใช้กำลังไม่สำเร็จก็หันมาใช้คำพูดหว่านล้อมแทน ใช้ไม้แข็งไม่ได้ก็เปลี่ยนมาเป็นใช้ไม้อ่อนงั้นหรือ เจียงหลีเบ้ปากขึ้นแววตาส่องสว่างเดินผ่านคนทั้งเจ็ดและหยุดอยู่ตรงหน้าเซียวเซียวเจ้ามานี่ นางกวักมือเรียกเซียวเซียว เซียวเซียวกระพริบตาปริบๆแล้วเดินตามไป เจ้าอยากได้ที่หนึ่งก็ได้ข้าไม่เพียงแต่จะไม่แย่งชิงกับเจ้าแต่ว่าจะช่วยให้เจ้าชนะการคัดเลือกด้วยเพียงแต่ข้ามีเงื่อนไขอย่างหนึ่งเจียงหลีกระซิบข้างหูเขาด้วยเสียงทุ้ม เซียวเซียวยักคิ้วขึ้นถามอย่างระมัดระวังว่าเงื่อนไขอะไร หินวิญญาณที่เจ้าได้มาข้าขอแบ่งหนึ่งในสองเจียงหลียกคางที่แหลมคมขึ้นกล่าวด้วยเหตุและผล เฮ้อ เด็กหนุ่มทั้งเจ็ดคนถอนหายใจเข้าพร้อมกันช่างเป็นเสียงถอนหายใจที่แรงเสียจริง หินวิญญาณยังต้องแบ่งให้กับพวกเขาหกคนเจ้าคนเดียวเอาไปครึ่งหนึ่งมันยุติธรรมกับคนอื่นหรือเซียวเซียวกัดฟันกล่าว ยุติธรรมอย่างนั้นหรือ เจียงหลียักคิ้วและยิ้มรอยยิ้มแฝงด้วยความเยาะเย้ยตั้งแต่ที่พวกเจ้าคิดจะร่วมมือกันและยังวางแผนเพื่อส่งเจ้าให้เป็นผู้อารักขาประจำตัวการคัดเลือกนี้ก็ไม่หลงเหลือความยุติธรรมใดแล้วอย่ายกยอตัวเองให้สูงส่งเช่นนั้นแท้จริงพวกเจ้าเพียงแค่ต้องการบรรลุเป้าหมายเท่านั้นถ้ามองเช่นนี้ข้าและพวกเจ้าก็ไม่ต่างกันหินวิญญาณแบ่งมาให้ข้าครึ่งหนึ่งเพระเจ้าเพียงต้องการเพียงสิทธิ์ของผู้อารักขาประจำตระกูลที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเจ้าสามารถแบ่งให้พวกเขาถึงพวกเขาจะเสียสิทธิผู้อารักขาประจำตัวเมื่อเข้าไปยังค่ายฝึกทหาร และขอเพียงแค่ขยันสู้ชีวิตก็ยังสามารถได้คุณสมบัติการฝึกและหลังจากที่เจ้าเข้าไปฝึกผู้อารักขาประจำตระกูลแล้วก็จะมีคุณสมบัติฝึกฝนเช่นเดียวกัน ดังนั้นหินวิญญาณครึ่งหนึ่งสำหรับเจ้าแล้วมันสำคัญขนาดนั้นเลยหรือและประเด็นที่สำคัญ นางยกมือขึ้นชี้ไปที่ใบหน้าของเซียวเซียวอย่าลืมล่ะพวกเจ้าแพ้ข้าถ้าข้าไม่ยอมเจ้าทำได้เพียงแค่เข้าในไปค่ายฝึกทหารกับพวกเขายิ่งไปกว่านั้นหินวิญญาณสักก้อนก็อย่าคิดว่าจะได้ คำพูดนี้ของนางทำให้เด็กหนุ่มทั้งเจ็ดเงียบจนพูดไม่ออกต่างคนต่างมองกันไปมาสุดท้ายต่างก็ได้มองไปที่เซียวเซียวที่พวกเขาเชื่อถือ เซียวเซียวเกิดความลังเลใจสุดท้ายก็ได้พยักหน้าตอบตกลงได้งั้นก็ทำตามวิธีที่เจ้าพูด เจียงหลีหัวเราะอ้าปากกว้างเผยรอยยิ้มที่สดใสด้วยความงุนงงที่ไม่สามารถบรรยายได้ไม่สอดคล้องกับรูปลักษณ์ที่อ่อนไหวและบริสุทธิ์ของนางอย่างสิ้นเชิง ไปกันเถอะมีเวลาไม่มากอย่าปล่อยให้คนอื่นมาใช้ประโยชน์จากช่องโหว่นี้เจียงหลีพูดจบก็เดินต่อไปข้างหน้าด้วยความหยิ่งผยอง เด็กหนุ่มทั้งหกล้อมรอบตัวเซียวเซียวรอเขาออกคำสั่ง เซียวเซียวมองซ้ายมองขวายักหน้าทั้งเจ็ดคนเดินตามหลังเจียงหลีมุ่งหน้าไปยังทางออกของวงกลมสีแดง บททดสอบของลู่จ้านคือดูว่าใครจะถึงทางออกของวงกลมสีแดงก่อนแต่ไม่ใช่การฆ่าคน ดังนั้นทุกคนล้วนต้องใช้ความเร็วที่สูงที่สุดในการไปสู่ทางออก แต่ทว่าตอนที่ทางออกอยู่แค่เอื้อมการรวมตัวกันเป็นกลุ่มได้แสดงความประทับใจต่อหน้าเจียงหลีกลองยักย้ายเรียงกันเป็นแถวบนเรือนร่างนั้นมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงชายหนุ่มหุ่นเสือร่างหมียืนเรียงกันหน้ากลองยักย้ายในท้ายแถวของกลองยักย้ายก็คือทางออกของวงกลมสีแดงลู่จ้านกำลังยืนอยู่ที่นั่นท่าทางสูงตรงราวกับกับปืนเหล็ก นี่มันอะไรกันเจียงหลีถามด้วยความประหลาดใจ เซียวเซียวกล่าวด้วยใบหน้าที่เข้มขรึมขบวนทุบพันครั้งฝึกร้อยครานี่ถึงจะเป็นการทดสอบที่แท้จริง เจียงหลีขมวดคิ้ว จากทางเข้ามาถึงที่นี่เป็นเพียงความไม่ราบรื่นเล็กน้อยถ้าบังเอิญพบคู่ต่อสู้เข้าแล้วสามารถบังคับให้สละสิทธิ์ก็จะเพิ่มโอกาสชนะให้ตัวเองมากขึ้นแต่ทว่าพวกเด็กหนุ่มรู้ดีว่านี่ถึงจะเป็นการทดสอบที่แท้จริงการจะเป็นผู้มีพรสวรรค์ขั้นสูงจำเป็นต้องผ่านด่านขบวนทุบพันครั้งฝึกร้อยคราก่อนนอนนี้เป็นคำพูดของลู่จ้านเมื่อเสียงกลองเหล่านี้ดังขึ้นเสียงกลองก็จะทุบเข้ากระดูกและผิวหนังนับร้อยนับพันครั้งจนกว่าจะมีคนสามารถเดินออกมาเข้าเส้นชัยหรือจนกระทั่งทั้งสนามเหลือเพียงคนเดียวถึงจะหยุดตีความเจ็บปวดที่ได้รับยากที่จะ พระบรรยายเจ้าบอกว่าเจ้าจะช่วยให้ข้าได้ที่หนึ่งวันนี้เจ้าควรจะช่วยข้าอย่างไรเซียวเซียวกล่าวจบก็ได้ยิ้มเยาะเย้ยออกมา เหมือนกับว่ากำลังหัวเราะเจียงหลี เจียงหลีไม่มองรอยยิ้มของเขา นางมองไปยังคนที่มาที่นี่อย่างไม่ขาดสายเมื่อเทียบกับตอนที่เข้ามาที่มีเพียงไม่กี่คนแต่ว่าหลังจากที่มาถึงที่นี่สีหน้าของทุกคนก็แปรเปลี่ยนไปในแววตาแฝงไปด้วยความกลัวและท้อถอย ดูแล้วขบวนทุบพันครั้งฝึกร้อยครามีชื่อเสียงไม่น้อยเจียงหลีคิดในใจ เมื่อคนมาครบลู่จ้านยืนอยู่หน้าทางออกเสียงของเขาราวกับเสียงฟ้าผ่าผู้กล้าก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวคนขี้ขลาดก้าวถอยหลังไปห้าก้าว